มา เราจะมาตีกัน เจอขวานหน่อย ขวานหน่อย ขวานหน่อย ขวาน อือหือ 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 ขวานเป็นอาวุธที่โหดมากเลยนะนี่ เอาจริงนะ ถ้าพูดถึงในชีวิตจริงก็โหด ในเกมนี้ก็โหด แต่บางครั้งอาจ บอกแล้วไงว่าบางครั้งอาจจะ ตัวเขาพูดอยู่เลย ถือว่าบางครั้งอาจจะประเมินอาวุธเขาผิด แต่ไม่เป็นไร ครั้งแรกมันต้องมีผิดพลาดกันบ้าง เฮ้ย เฮ้ย ตก ตก ตกตายซะ ตกไปยังพื้นกาแล็กซี่ซะ กาแล็กซ่า 1-1 ละ วี วี โดดตกตายเอง เท่าที่จำได้ด่านนี้มันจะเป็นด่านรถไฟฮะ ดังนั้นเราต้องรีบขึ้นรีบลง ตรงไหนรถไฟกำลังจะมา ไม่ควรอยู่ บ๊ายบายนะ อันข้างบนน่ะ เอาปุ่มอัดคลิปออกก่อน มันเคียง อือหือ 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 ดาบแกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ถึงดาบแกจะยาว แต่ขวานข้า damage แรงกว่า โฆษณา ข้ามโฆษณามา เปิดเกมมาตายก็โง่ขนาดนี้เลยเหรอนี่ อย่าเล่นแบบตายโง่ๆได้ไหมบอท บอทบางครั้งโหดอยู่นะ แต่ทำไมบางครั้งมันกากจัง อือหือ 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 ตีลังกา เฮ้ย มาเล่นด่านนี้ดีกว่า ด่านปลาหมึก ด่านปลาหมึก อือหือ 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 โอ้ เฮ้ย ตรงนั้นมันจะมีหนวดปลาหมึกอีกเหรอวะ นี่แน่จริงแกก็เข้ามาหาข้าสิ พูดจริงทำจริงวะ ทางตัน ทางตันแล้วล่ะ ทางตัน ทางตันแล้วล่ะ ไม่มีทางอื่นให้หนีแล้ว อือหือ อือหือ ขวาน โอเค ตายแบบจมน้ำอะ มาเจอหน่อย มาเจอหน่อย อือหือ อือหือ สะท้อน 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 damage สเตทนามอน เราไปตีกันต่อดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่ยุติธรรมนี่ ไว้ให้ข้างล่างนั้นหนีรอเรา วิ่ตีลังกา วิ่ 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 ไป ไปเองจมน้ำซะ อือหือ อือหือ ขวานเฉาะหน้า ด่านหนาม หนามธาตุโลกัน ด่านนี่มีข้อเสียอย่างหนึ่งเลยนะ ก็คือมันไม่ค่อยบอกว่าเวลาโฆษณาจะมานะ ก็เลยต้องตัดหลายตอน ไปทางระเบิด ไป ไปชิวๆ ไป ไป ข้าบอกว่าเองไปทางระเบิด ถ้าใครจะตายเพราะระเบิดเนี่ยต้องเป็นเอง แล้วตัวละครกูแม่งจะโดดทำไมวะ โดดเวลา โดดเวลา โดดไม่รู้เวลาเวลา อี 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 ระเบิด ระเบิด อี โอ้ สรุปใครชนะ ตัวเราชนะ อือหือ ตายไหม ตายขอรอ เพื่อนนี่เป็นบอทได้ดิ ถ้าบอทมันขนาดนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นคนมันจะขนาดไหน เดี๋ยวผมจะเอาเกมนี้แหละ ไปเล่นกับช่องบอสกับเพื่อนบวมๆ นี่แหละ เดี๋ยวเกมนี้ปิดแล้วกัน นี่ไง ดูซิว่าก่อนปิดคลิปเราถึงจะได้กี่คะแนน เราไม่นับคะแนนของบอทนะ เหินหาว โอ้โห เกมนี้ดีมากเลย เหินหาวตอนตูกำลังจะตาย ด่านรถบรรทุก เหตุการณ์ตีกันบนรถบรรทุก ยื้อเอาไว้ อย่าเพิ่งตายในชีวิต ชีวิตยังมีค่า บ๊ายบายนะ เจอกันใหม่ อือหือ อือหือ ข้ามรถไปตีกัน ข้ามรถไปตีกัน โดด โดดทีขวาน โดด โดด ตาย ด่านหุ่นยนต์นี้จะไม่มี แต่พื้นจะไม่ตายละ จะได้ PVP กันซึ่งๆหน้าสักที โอ้โห ไปหนุมานเหินหาว ขวานสีฟ้า ขวานสีฟ้าหิวเลือด ปูม โอเค ตอนนี้ก็จะ 5 โมงเย็นแล้ว ด่านลาวา ด่านที่หวาดเสียวที่สุด ว่าพื้นเล็กๆ ใช้การจะพูดเสียวจริงก็อันนี้แหละ ถ้าตีกันหนักก็ตกลงไป อื้อหือ อื้อหือ หงายท้องเลยนะ หงายท้องเลยนะเรานะ เริ่ม ไปแก คิดจะจุกเหรอ เดี๋ยวไม่ใช่ถ้าจุกแถวนี้นะ เพราะว่าข่อยบ่มักคนจุก บักใดมันจุกนี่มันจุกทำไม จุกทำไม จุกทำไม ต่อสู้กันซึ่งหน้าดีกว่า โอ้โห เหตุการณ์เทวดาตีกัน เขาชนะ เขาชนะได้ไง อันนี้แก้แค้น อุ้ย ไม่โดน ไม่โดนหินทับ ไม่โดนหิน ไม่หวังให้หินทับครับ ด่านปลาหมึกมาอีกแล้วสิ เห็นแล้วนึกถึงปลาหมึกย่างเลย ไปแล้ว ด่านปลาหมึกอีกครั้งหนึ่ง ไงกูก็ต้องชนะ กูจะไม่ยอมแพ้ ประเทศไทยรวมเป็นเนื้อศาสตร์ไทย นี่คือไปด่านนี้กี่ครั้งแล้วนี่ มาเราตีกันต่อที่ด่านปลาหมึก ปลาหมึก ชนะสักที บอลลูน มันต้องตกจากบ้านนี่แหละ ไปเราตีบอลลูนทุกลูก ธรรมดาที่เป็นแบบนี้ อย่างน้อยภาพหน้าปกแบบนี้ก็พอกดเข้าแบบมาก็ดีหน่อย ก็ไม่เหมือนในข้อสอบ ก็เหมือนในข้อสอบหรอก เนี่ย เนี่ย บ้านกำลังจะจม คิดว่าคนในบ้านไม่รอดแล้วแหละ ป่านนี้น่าจะจมน้ำตายกันแล้ว มาเลย ลุงแค่เอาขวาน ลุงแค่เอาขวานสะกิดมัน ต่อไปด่านลาวา อื้อหือ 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 อย่า อย่า อย่าเข้ามา อย่า อย่า ลงไปคุยกับร่างม่วง เดี๋ยวข้าตายกับรากกกเลย ปูม มานี่ มานี่ ชีนา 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 แล้วก็ชีนา แล้วก็ไปตี ไปตี อื้อหือ อื้อหือ มันจะไม่จบแล้วกัน นี่ละ นี่ ปูม วิ่ วิ่ ตามรถไม่ทัน ด่านน้ำกรด ด่านสะพาน ลุงต้องตัดสายสะพานให้ได้ แล้วสะพานที่มันมีมันพังไหม ลุงไม่ต้องทำลายสะพานเลยแหละ ไปตีกันในด่านปลาหมึก ถ้าเกิดว่าคลิปถึง 14 นาทีแล้วนี่ก็จะออกจากแมป คือขวานจุดหน้าสามทีก็ตายแล้ว โอเค เรารู้จุดอ่อนแล้วคือหน้า จุดอ่อนมันคือหน้า วี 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 ทุเรศ หนี อย่าตามตูมา นี่ไง เจอโล่บาเรีย เจอโล่บาเรีย เห็นเงียบๆ นี่มันคืออะไรนะ คือโฟกัส คือโฟกัสกับเกมนี่แหละ ไอ้ตอนที่มันไม่ได้โฟกัสน่ะมันไม่แพ้ โฆษณาเข้าอีกแล้ว ไอ้ตอนที่มันไม่โฟกัสนี่มันเล่นหาตลอดนะ แต่ตอนที่มันโฟกัสนี่ วู้ เฮิร์บไปไหน เดี๋ยวก็ลงมาสู้กับข้าซึ่งหน้าสิวานร วานรเหินได้ โอเค ตอนนี้คะแนน 3-3 กับ 8 ชนะตานี้ก็จะเป็น 3-4 ละ โอเค อ่ะฮะ กดออกก่อน คือสรุป 3-4 เราได้ 3-4 เขาได้ 8 คะแนน ซึ่งตานี้เราชนะ ก็ 3-4 บวก 8 แต่ละตาคนนี้ก็จะได้คะแนนทุกๆ คน 3-4 บวก 8 ก็จะเป็น 42 เราเล่น 42 ตาในคลิปนี้ โอเค ก็ปิดไปเพียงเท่านี้กับสำหรับคลิปเกมต่อสู้กัน ไว้เดี๋ยวเจอกันในช่องอื่นอีกที บอกเลยนะว่าผมจะไปตีกับช่องนั้น โอเค บ๊ายบาย